สวัสดีครับ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้บ่าวเต้ยพลกะอีกแล้วพี่น้อง พาพี่พาน้องพาหลิ้นมาเที่ยวมาเลาะอีกแล้ว ก็คือเจริญอีหลีเด้จุดนี้แบบสุดๆ นะพี่น้อง แบบ ป๊าด โคตรอลังการเลยนะพี่น้อง ประเทศไทยนะ พี่น้องเชื่อบ่ว่าเจริญขนาดใดนะ กะมาเบิ่งติล่ะพี่น้อง ความเจริญ สิรีวิวให้เบิ่ง บ่เชื่อก็มาเบิ่งนะพี่น้องนะ มาเบิ่งเลยไป พี่น้องเอ้ย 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 ด้านหน้าของบ่าวเต้ยพลก็จะเป็นทางแล่นของรถ BTS เด้พี่น้องเด้ นี่นะ เห็นบ่ ที่เราเห็นนู่นก็จะเป็นห้างเอ็มบาสซีนะพี่น้อง เบิ่งความเจริญความสวยงามจุดนี้พี่น้อง ความศิวิไลซ์ว่าซั่นเถาะพี่น้อง เบิ่งเอาอาคารบ้านช่อง ตึกหรือว่าคอนโดบ่เพิ่นเอิ้นพี่น้อง นี่นะ ประเทศไทยนะ ป๊าด ป๊าด พี่น้องเอ้ย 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 เบิ่งเอาติล่ะพี่น้อง ความเจริญ ความทันสมัย เห็นบ่พี่น้อง จุดใดก็จะมีแต่กล้องวงจร ความปลอดภัย ความมีระเบียบ ทุกสิ่งทุกอย่าง ความอำนวยความสะดวก ประเทศไทยมีเพียบพร้อมเนาะพี่น้องเอ้ย นี่แหละสมกับเป็นสยาม สมกับเป็นประเทศที่พัฒนา สมกับเป็นประเทศที่เจริญนะ พี่น้องก็เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เจริญส่ำใดพี่น้องเบิ่งเอา บ่าวเต้ยพลก็ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ แบบบรรยากาศสดๆ เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็วันอาทิตย์คือเก่า บ่ได้ไปไสพี่น้อง ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งมาเที่ยวความเจริญเมืองไทยนะพี่น้องเอ้ย อีกจุดหนึ่งเนาะพี่น้อง เบิ่งติล่ะพี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งเอา พี่น้องดู บ่แม่นว่าอวยเด้พี่น้อง เว้าความจริง เว้าความเป็นจริง พี่น้องก็เบิ่งด้านล่างนะ มองลงไป จะมีป่านะ ประเทศไทยเขาไม่เน้นตัดนะ เขาเน้นปลูกนะ นี่คือความเป็นจริงครับ ความเป็นจริงที่ประเทศไทยเขาเป็น ที่ประเทศไทยเขามี มีความคิดและมีไอเดีย ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ลงตัว พี่น้อง จะเบิ่งติความเจริญของเมืองไทย เมืองไทย เมืองไทย พี่น้องเอ้ย เมืองไทยเจริญสุดๆ พี่น้อง ป๊าด พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ป๊าด พี่น้องเบิ่งเอา โอ้ย พี่น้อง ขึ้นมาเทิงก็มีสวนหย่อมเด้ พี่น้องเห็นบ่ ขนาดอยู่ในกลางกรุงเทพฯ นะ ในกลางเมืองนะ มีพื้นที่นิดนึง เพิ่นกะปลูกป่าเด้บ่าวทอน
ว่า
เห็นบ่ สุดยอดบ่เจ้าว่า
สุดยอด สุดยอด สวย
ขนาดมีที่แค่นี้นะ เพิ่นยัง
ไม่ใหญ่ แต่ก็มีแบบ
แต่ด้านล่างไปเป็นร้านกาแฟนะ แต่ข้างบนมันเป็นป่า
ใช่ ทำให้เย็น ข้างล่างก็เย็น ข้างบนก็
เฮามองมาจาก BTS หรือว่าอะไรนะ จะสวย จะอลังการมากอะ ດຽວພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປເບິ່ງດ້ານເທິງໄປ ບ່າວທອນໄປ.
ไป ไป
ຍ່າງນຳໜ້າດູເຈົ້າ.
ข้างบนบ่
ເອີ ໄປ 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 ຜູ້ຄືນະ ຄົນຄືນະ.
มา มา ทุกคน มาเบิ่งกันข้างบน
หนุ่มหล่อชายงามมาจากประเทศลาว
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ FC ทุกคน FC บ่าวเต้ยพล ฝากช่องด้วยนะครับ บ่าวทอนฝั่งโขงนะครับ
ນ້ອງໃໝ່ຫຼືນ້ອງເກົ່າ?
จะเก่าจะใหม่ก็อยู่คนเดียวกันเลย
<laughs> ແຕ່ວ່າເຮົາກະ
เก่าใหม่ก็อยู่นี่แหละนะครับ
ວັນຢຸດກໍບໍ່ມີຫຍັງເນາະ ກໍພາພີ່ພານ້ອງມາເບິ່ງຄວາມຈະເລີນຂອງເມືອງໄທ ແບບວ່າແຕ່ລະຈຸດແຕ່ລະໝ່ອງ ເຮົາກໍຢາກເຫັນຄືກັນນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ບໍ່ແມ່ນແຕ່ວ່າທ່ານຜູ້ຊົມ FC ແຫຼະ ເຈົ້າຂອງກໍຢາກເຫັນຄືກັນນະ.
ทั้งเราเห็นแล้วก็ FC ก็ได้เห็นด้วย
ເຮົາກໍຖືວ່າເປັນສິ່ງໜຶ່ງເລີຍນະ ເຮົາເຮັດໄປໂປຣໂມດປະເທດໄທ ຊ່ອຍເພິ່ນ.
ดูทุกคน ดูขึ้นมาข้างบน ดูจากจุดนี้ไปมองหน้าไปด้านตึกโน้นเลยนะฮะ สวยมาก
สวยปะ สวยบ่เจ้าว่า?
ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวถ่ายรูปนะ
ແມ່ນບໍ່? ສຸດຍອດເນາະ ຄວາມຈະເລີນເນາະ ເມືອງໄທ. ຄັນຊິເວົ້າແລ້ວກະ ໄທເອເຊຍນີ້ ເຈົ້າວ່າແບບໃດ ສຸດຍອດເລີຍແມ່ນບໍ່?
สุดยอด สุดยอด
ໃຜທຽບບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ใช่ อันดับ 1 เลยเอเชีย
ອັນດັບ 1 ເລີຍ. ອໍ ໜຸ່ມລາວບອກວ່າອັນດັບ 1 ເລີຍວ່າຊັ້ນ.
กระจกจะมีคนทำความสะอาดทุกวันนะทุกคน ใสกิ๊งเลย ไม่ต้องกลัวว่าฝุ่นเกาะหรือว่าอะไรจะมาโดนแล้วเป็นรอยนะทุกคน ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวมองไปฝั่งโน้น โอ้
เดี๋ยวนั่งๆ ดูจะเห็นรถไฟฟ้าวิ่งผ่านนะ บางวันแล่นผ่าน
ใช่
ເຫັນບໍ່? ໂອ້
สวย สวย
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວທອນຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດ ເຫັນຄັ້ງແລກຕື່ນເຕັ້ນບໍ່?
ຕື່ນເຕັ້ນ
ຖາມຈາກຄວາມຮູ້ສຶກ ຄວາມຮູ້ສຶກ
ຄວາມຮູ້ສຶກຕື່ນເຕັ້ນ.
ເອີ
ເພາະວ່າບ່າວທອນເຄີຍຢູ່ຝັ່ງທາງພຸ້ນ ມັນບໍ່ໄດ້ຈະເລີນແບບນີ້ເນາະ.
ຝັ່ງທາງໃດ?
ຝັ່ງທາງລາມອິນທາ
ຝັ່ງຊ້າຍ ຝັ່ງຂວາ?
ເອີຍ
<laughs>
ฝั่งที่อยู่ประจำ ฝั่งที่ทำงานเนาะทุกคน อันนี้คือใจกลางกรุงเทพ 100% เลยเนาะ
อ๋อ ຄື
แต่ບ່າວທອນຢູ່เขต
ນອກໆ ໜ້ອຍໜຶ່ງ
ชานเมือง
อ๋อ เขาเรียกชานเมือง
ชานเมือง
โอ้
ก็ไม่เท่านี้ ไม่มีหรอกตึกแบบเนี้ย อยู่ที่ชานเมือง
ບໍ່
ก็เจริญกว่า ถึงจะชานเมืองก็เจริญนะ
ບໍ່
ไทยนี่ถือว่าสุดยอดเลย
ເຖິງຊິຊານເມືອງກໍບໍ່ມີທາງລູກລັງ ບໍ່ມີທາງເປັນຫຼຸມເປັນບໍ່
ບໍ່ມີຕົມ
ບໍ່ມີຂີ້ຕົມ
ແມ່ນ
ບໍ່ໄດ້ພະລາເຕີພະລາເຕີນ
แม่น รถไฟฟ้าไปถึง
รถไฟฟ้าไปถึง
สายสีชมพู
ມັນກໍບໍ່ແມ່ນອັນຊານເມືອງແລ້ວຊັ້ນນະ ມັນກໍເປັນຄວາມຈະເລີນຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະຊັ້ນນະ.
ຈະເລີນ ແຕ່ມັນກໍບໍ່ສ່ຳນີ້ນະ.
ອໍ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ເຫັນບໍ່?
พูดถึงก็มาเลยนะเนี่ย
ນີ້ລົດໄຟຟ້າເຫັນບໍ່? ໄຮໄລ ໄຮໄລ ດຽວເຮົາຈັກໜ່ອຍເຮົາຊິໄປຂຶ້ນເນາະ.
ແມ່ນ
ໄປຂີ່
ລອງເບິ່ງເນາະ
ລອງເບິ່ງ ລອງເບິ່ງ. ບ່າວທອນເຄີຍຂີ່ແລ້ວຍັງ?
ถ้าขี่วันนี้ก็จะเป็นรอบสองนะ
รอบสอง ครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งสอง
ครั้งที่สองวันนี้
ครั้งแรกขี่อยู่ไสล่ะบัดนี้?
อนุสาวรีย์สมรภูมิ มาพร้อมพงษ์
ໂອ້ ມື້ນີ້ເຮົາຄັ້ງສອງເນາະ ຄັນໄດ້ຂີ່ເນາະ ດຽວບ່າວເຕີຍພົນຊິພາຂີ່ໄປ ຍ່າງໄປບໍ່ ໄປສະຫຍາມ ຫຼືວ່າຂີ່ເອົາ?
ໄກບໍ່?
ອາກາດ ຫ້ວຍ ເປັນກິໂລ 2 ກິໂລ.
ເອົາ ก็ลองเดินดูก่อนนะ ไปทุกคน
ເພື່ອພີ່ເພື່ອນ້ອງ ເພື່ອ FC ເຮົາເນາະ. ແມ່ນ. ຍ່າງເບິ່ງໝ່ອງໃດງາມໆ ເຮົາກໍຖ່າຍ ໝ່ອງໃດເຮົາມັກ.
มองเห็นโน่นเห็นนี่ด้วย
ວິວ ເພາະວ່າກຸງເທບມັນສວຍທຸກທີ່ຢູ່ແລ້ວລະ ຈະເລີນຢູ່ທຸກທີ່ ແຕ່ວ່າ
เราไม่ได้เดินผ่านป่า เราแค่เดินผ่านความเจริญ ความสวยงาม มันไม่เหนื่อยหรอก ชมกันไปเลยตามถนนหนทางของเขานะทุกคน ไป
ພາພີ່ພານ້ອງໄປ ລົງ ໄປ
ทุกคน
ຈ້ະ ບ່າວທອນພາໄປເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕິດຕາມຊີວິດໜຸ່ມລາວ ຜູ້ບ່າວໂສດເພິ່ນວ່າ.
เฮ้ย เหมือนฝนจะตกนะนี่
ເອີ ແມ່ນແລ້ວ ຝົນຊິຕົກ.
ทุกคน
ເຮົາຊິໄດ້ຍ່າງ ເຮົາຊິໄດ້ຂີ່ລົດ ບາດນີ້ເຮົາຕ້ອງຕັດສິນໃຈ.
ลมแบบพัดผ่านมาเนาะ เย็นสบาย ต้นไม้แบบเนี่ย เห็นไหม
สุดยอด สุดยอด
บรรยากาศก็ดี วันนี้ไม่ร้อน
ถ้าบ่าวทอนมาตอนเย็นๆ นะ ตรงนี้จะมีแสงไฟนะ
อันนี้คือไฟใช่ไหมเนี่ย
ใช่ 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 จะมีแสงไฟ
เฮ้ย เออ ไฟด้วยนะ
บ่าวทอนก็จะเห็นแสงไฟ เห็นน้ำตก เห็นหลายๆ หลายๆ อย่างในมุมยามค่ำคืน ก็คือแบบ ถ้าบ่าวทอนมีแฟนนะ บ่าวทอนพาแฟนมานั่งคุยกัน โอ้ สุดยอดเลยนะ
โรแมนติกเนาะ
โรแมนติก แต่ว่า โอ้ย ลืมถามนี่ บ่าวทอนเป็นคนที่ไหนนี่
คนเมืองท่าแขก แขวงคำม่วนนะครับ
ຄົນລາວແມ່ນບໍ່?
ຄົນລາວ.
ອັນມີຄອບມີຄົວໄປ?
ຍັງບໍ່ມີครับ เคยมีแต่ชีวิตพลิกผันมาเป็นคนโสดคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ
ໂອ້ ພໍ່ຮ້າງພີ່ນ້ອງ ຜູ້ບ່າວພໍ່ຮ້າງ.
ເຮົາບໍ່ຫຼໍ່ເນາະທຸກຄົນ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ບໍ່ ຮູບບໍ່ຫຼໍ່ ພໍ່ບໍ່ລວຍ ແມ່ນ ຄວາຍບໍ່ໄດ້ໃສ່ເກີບທອງບໍ່?
ແມ່ນ.
ຄັນແຕ່ນາບໍ່ໄດ້ຕິດບໍ່ໄດ້ເລື່ອນ ວ່າໄປ ໃຊ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຍອກ ຫຍອກ ຫຍອກນ້ອງເພິ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍແບບເຫັນຄວາມຈະເລີນນະ ມື້ນີ້ກໍພາພີ່ພານ້ອງມາເບິ່ງ.
ແຕ່ມັນຍັງຫາບໍ່ມີຜູ້ສາວກໍໄດ້.
ຊິວົກເຂົ້າໄປເລື່ອງອັນຄວາມຮັກບໍ່ດຽວນີ້?
ເຮີ້ຍ พูดมาแล้วมันได้อารมณ์ไง
ພາພີ່ພານ້ອງເບິ່ງຄວາມຈະເລີນດີກວ່າ ບໍ່ເຂົ້າດອກ ດຽວເພິ່ນຊິ ໂອ້ 7 ນາທີແລ້ວບ່າວທອນເດ້.
ເອີ
ດຽວໃຫ້ບ່າວທອນຈົບຄລິບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
อ่ะ ทุกคน บ่าวทอนฝั่งโขงกับบ่าวเต้ยก็ได้พาทุกคนเดินชมบรรยากาศความสวยงามตรงนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เราก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ
เข้ามาดู ก็ไม่ขออะไรมาก ขอคน
ไม่ขออะไรมาก กดติดตาม กระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนเรา
สองสำคัญก็คืออย่ากดข้ามโฆษณานะ
ใช่ ใช่ ใช่
เราจะมีทุนทรัพย์ไปทำคลิป
ใช่ ใช่ นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนนะ ฝากช่องผมด้วยที่ต้นคลิปไปแล้ว แล้วก็บ่าวเต้ยพลด้วย
ครับ พี่น้องครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ຄັບ ພີ່ນ້ອງກໍຢ່າລືມໄປກົດຕິດຕາມນ້ອງເພິ່ນເນາະ ບ່າວທອນຝັ່ງໂຂງ ແລ້ວກໍເຕີຍພົນ Channel ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ດີອີກມື້ໜຶ່ງທີ່ເຮົາໄດ້ມານຳພາພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງຄວາມຈະເລີນຂອງເມືອງໄທອີກມື້ໜຶ່ງນະພີ່ນ້ອງນະ. ກໍຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈພວກເຮົາ. ຝົນກໍຊິຕົກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິໄດ້ຍ່າງໄປຫຼືຊິໄດ້ຂີ່ລົດກໍຍັງບໍ່ຮູ້. ສຳລັບມື້ນີ້ ສະຫວັດດີຄັບ.